สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์นะครับฉบับวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับข่าวนี้นะครับก็คงได้ยินกันมาแล้วนะครับว่าคณะรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการอนุมัติแล้วก็เยียวยานะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนาะซึ่งจริงๆแล้วนะครับหนึ่งในกลุ่มที่ได้รับ เงินเยียวยานี้นะครับก็คือกลุ่มของคนที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับซึ่งเขาอนุมัติมาว่าจะจ่าย สามพัน บาทนะครับเพื่อเยียวยานะครับซึ่งสำหรับหัวข้อข่าววันนี้จากของไทยรัฐออนไลน์นะครับเขาบอกว่าในรายละเอียดนะครับจากกลุ่มที่ได้รับอนุมัติว่าให้ได้รับเงินเยียวยานะครับจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ย คุณละวันแสงสนิทนะครับก็คือเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจกองคลังนะครับก็บอกในรายละเอียดว่านะครับสำหรับ การช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือว่าบัตรคนจนนั่นเองจำนวน หนึ่งล้านสองแสน คนนะครับว่าที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆเลยจากรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเราไม่ทิ้งกันหรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่เยียวยาจากโควิดเนี่ยกลุ่มนี้ที่ถือบัตรคนจนและยังไม่ได้รับการเยียวยาอะไรเลยนะครับก็จะมีการประชุมคณะกรรมการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อเห็นชอบเงินช่วยเหลือกลุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอย่างไรก็ตาม เงินจำนวน หนึ่งพัน บาทที่จะได้สามเดือนนี้นะครับโดยแนวทางการจ่ายเงินเนี่ยจะเป็นการโอนเงินให้ครั้งเดียวนะครับซึ่ง จะโอนเงินจำนวน สามพัน บาทเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งถ้าใครจำได้นะข่าวเนี้ยก็คืออัปเดตแล้วเดิมนะครับที่ตอนที่เห็นชอบครั้งแรกเนี่ยข่าวมีบอกว่าจะโอนเดือนเอ่อมิถุนายนก่อนจำนวนสองเดือนด้วยกันก็คือพฤษภามิถุนามา สองพัน บาทแล้วก็โอนกรกฎาอีกพันหนึ่งถูกไหมครับแต่ณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันก็คือ ข่าวใหม่ก็คือจะโอนครั้งเดียวก็คือเป็นจำนวนเงิน สามพัน บาทเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวสารที่อัปเดตความคืบหน้ามาในปัจจุบันนะครับสำหรับ หากที่ประชุมนะครับ กรรมการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเห็นชอบตรงนี้เมื่อไหร่และกำหนดวันที่จะโอนเงินเมื่อไหร่นะครับในเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวจะตามข่าวแล้วก็มาชี้แจงแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันอยู่เป็นประจำอย่างนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ